มึงเอากูมาฆ่าใช่ไหมหม่ำ
พี่หม่ำแกล้งคือเรื่องแรกเลยในภาพยนตร์เรื่องบริการ
อ่า
เอากูอีกแล้วใช่ไหม
end credit วันนั้นคือความในใจไปเลย
มันไม่ใช่ความในใจนะฮะมันก็คืออยู่ในใจเลย
ไม่ใช่วิกเหรอ วิกแม่มึงดิมึงมึงคิดว่ากูเป็น
งั้นไม่บอกเลย
เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกนะครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ก็บวงสรวงกันไปเมื่อวันพุธที่ ยี่สิบ ที่ผ่านมานะครับกับภาพยนตร์เรื่องนากรักมากม๊ากมากนะครับที่วัดมหาบุตรนะฮะแม่นาคเนี่ยเป็นหนังที่ต้องยอมรับว่าคนหยิบมาใช้บ่อยโดยภาคนี้เนี่ยเป็นภาคของแม่นาคที่พี่หม่ำเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นงานกำกับของพี่โหน่งนะแต่ว่าเรื่องเนี่ยมันเป็นต้นไอเดียของพี่หม่ำซึ่งพี่หม่ำแกเนี่ยเคยมาบวงสรวงตอนแดงพระโขนงทีหนึ่งแล้วที่วัดมหาบุตรแกก็เลยเกิดไอเดียว่าอยากจะให้ทำเรื่องย่านาคเป็นวัยรุ่นบ้างนะครับแล้วก็นักแสดงเนี่ยก็เป็นคู่พระนางก็จะมีคุณ KristPerawat แล้วก็น้อง yadarilya นะครับน้องมิ้งจากร่างทรงนะครับมารับบทนำ
รับบทเป็นพี่มากครับ ครับผมพี่มาก สองพันยี่สิบสี่
เป็นคิดเป็นคิดเลย
คือตอนแรกในเรื่องชื่อมอสแต่พี่หม่ำบอกว่าอ๋อคือมันดูคล้ายกับชีวิตจริงของคริสตีก็เลยเปลี่ยนเป็นชื่อคริสเลยฮะ
ก็เป็นย่านาค สองพันยี่สิบสี่ เลยค่ะ ใช่ก็พี่หม่ำถามเอาไหมเอาไหมหนูก็บอกเอาเอาเอาก็ก็จะให้มันเป็นในยุค สองพันยี่สิบสี่เนี่ยแหละค่ะแต่ว่าจริงๆก็ยังคงความแบบ original ของแม่นาคอยู่
เหมือนวางการ
จะเป็นแบบพี่มากแม่นาคแบบ modern ฮะ คือถ้าเปรียบเปรียบเทียบว่าเมื่อก่อนถ้าบ้านเป็นแบบสามเหลี่ยมอันนี้บ้านเป็นกล่องเลยมี swimming pool มีอะไรอย่างเงี้ยเลยคือยุคใหม่เลยอะไรอย่างเงี้ยครับผมอันนี้เปรียบเปยนะเปรียบเปยใช่ครับ
เดี๋ยวคนไปรอดูสระว่ายน้ำในหนังไม่ได้นะคะ
ก็จริงตอนแรกผมแอบกดดันเหมือนกันครับแต่ว่าผมเชื่อใจในทีมงานทุกคนมากๆแล้วก็มีพี่ๆพี่หม่ำพี่เท่งพี่หลงช่วยอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับคือเชื่อมากๆว่าจะเป็นอีกหนึ่งเวอร์ชั่นที่ทุกๆคนจะรักมากๆครับจะมีความแบบเป็นเฉพาะตัวของพวกพี่ๆเขาด้วยอะไรเงี้ยครับและพี่โหน่งกำกับด้วยผมว่าทุกอย่างจะเป็นเอกลักษณ์ในแบบของเราครับผม
หนังจะเล่าเรื่องนางนาคที่ข้ามยุคมาปีนี้ปี สองพันยี่สิบสี่ พร้อมกับภารกิจที่สมเด็จโตส่งมานะครับว่าแกจะจองล้างจองผลาญไม่ได้นะแกจะต้องไปทำภารกิจในปัจจุบันปี สองพันยี่สิบสี่ แต่ถ้าภายใน สามสิบ วันเนี่ยภารกิจไม่สำเร็จแกจะต้องออกมารับกรรมอ่าในพล็อตประมาณนี้นะครับหนังถ่ายทำกันในสัปดาห์หน้าแล้วแล้วก็จากให้ทันดูในปีนี้ครับนะครับ
รอดูรอดูนะฮะ
เออก็เป็นเป็นเรื่องที่หม่ำ-เท่ง-โหน่งมาเจอกันอีกรอบหนึ่งนะครับ
ที่ผ่านมาโหน่งโหน่งเป็นไงอ่าเล่นเล่นหนังผม
ทุกเรื่องเด่นหมดเลย เอออย่าใช้คำว่าเอาคืนครับ
เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกนะครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย จับผมเรื่องอะไรเนี่ย ผมผิดอะไรอ่ะ จะบ้าได้ไงล่ะจะจบเรื่องแล้วผมยังไม่ได้พูดเลย
พี่หม่ำเขาบอกพี่อะไรยังไงพี่
โอ้ไม่ได้บอกเลยครับเขาเอาผมไปฆ่าอยู่แล้วแต่ผมไม่มีบทอ่ะคือเขาสั่งอะไรก็ให้ผมทำอย่างนั้นเอามึงไปทำอย่างนี้เอาแล้วบทผมอ่ะมึงไม่มีบท เออเออเออมึงไม่มีไงมึงไม่มีไง ใช่
เพราะฉะนั้น end credit วันนั้นคือความในใจไปเลย
มันไม่ใช่ความในใจนะฮะมันก็คืออยู่ในใจเลย
ผู้กำกับไม่ใช่ไอ้ มึงเอากูมาฆ่าใช่ไหมหม่ำ
คิดไหมพี่ว่าทุกวันนี้มันยังคงเป็นตำนานและคนพูดถึงตลอดเวลา
ใช่คนจะพูดถึงตลอดทีนี้ก็ไล่กันมาเลยพอบริการหนึ่งพอบริการสองมาอีกแล้ว
เอากูอีกแล้วใช่ไหม
มันก็โดนมาเรื่อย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 มาเจอของพี่เท่ง ก็โดนอีก
แม้กระทั่งในโป๊ะแตก
งั้นไม่บอกเลยคือเขาไม่มีบทให้ผม เท่งก็ไม่มีหม่ำก็ไม่มี
ไม่ใช่วิกเหรอ วิกแม่มึงดิ นี่มึงคิดว่ากูเป็นเขา
แสดงว่าไอ้ยุงบินได้โดนตบกระบาล
ใช่
สดสด
ใช่
แล้วทาตัวดำ
โอ้โห
ผ่านเยี่ยม
โอ้ขัดพ่อเนี่ยมา
เดี๋ยวดูเรื่องนี้ เขาให้ผมทาตัวดำไงเดี๋ยวดูเรื่องนี้
บอกเขาอยากจะทำหนัง เฮ้ย จริงเปล่าน้องมีเรื่องยังยังไม่มีก็แหละอย่างที่ผมบอกกันเลยว่าเอ้าคุณลองรุ่นไปอ่านดูที่ชอบป่ะเขาบอกเขาชอบโอเคเอ้าเอาเลยจัดการเลย
หนังรักๆด้วยฮะ
ใช่เราคนมีความรักอยู่แล้วด้วย
ครับ
รักครั้งใหม่เราเลยเปิดตัวเมื่อไหร่
อะไรเนี่ย นี่ไงรักครั้งใหม่ในคู่นี้ไง
ในหนังในหนัง
ในหนัง
ไม่เคยไม่เคยเห็นอาโหน่งกำกับเลยอยากเห็นในมุมมองอาโหน่งบ้างว่าอาโหน่งจะเล่าเรื่องได้ยังไงครับเพราะว่าเรื่องตลกเนี่ยผมผมเชื่อใจอาโหน่งอยู่แล้วครับเลยเลยอยากเห็นในเวผู้กำกับบ้างครับ
จริงๆก็เหมือนกันรับบทก็เป็นผู้จัดการของคริส ใช่ในเรื่องเลยอะไรเงี้ยก็ พี่หม่ำก็บอกว่าเล่นเป็นตัวเองซึ่งยากมากเพราะเราไม่ใช่คนเหวี่ยงวีนหรือว่าอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว ถ้าเรามาทำอะไรอย่างเงี้ยคือมันแบบมันฝืนมากค่ะใช่
น้ำปลาร้าขายดีไหม
อ๋อพี่ไหมค่ะพี่หม่ำ
ทำไมพี่ลมพร